จบไปแล้วสำหรับเกมบิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เชลซีเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกุนซือโคจรมาดวลกับลิเวอร์พูลที่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักซึ่งเกมตลอด 90 นาทีก็ถือว่าสร้างอัตราความง่วงนอนได้ในระดับหนึ่งว่าแม่งลงเตะในช่วงเวลาตี 2บ้านเราก่อนจบเกมไปด้วยการแบ่งแต้มแบบ no score ว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับเลยหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจจากเกมดังกล่าวมาพูดคุยว่ามีเหตุการณ์อันไหนเป็นไฮไลท์กันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับอย่างที่เราทราบกันก่อนเกมนะครับว่าเชลซีมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ถูกตะเพิดออกไปและก็เส้นผลงานสุดห่วยก่อนให้ผู้ช่วยอย่างบรูโน่ซันตอขาดตาทัพชั่วคราวไปก่อนการจัดทัพเกมนี้ยังคงไว้วางใจในระบบปราการหลัง 3 คนจัดการใส่คาริดูคูลิบาลีเวสลีย์โฟฟาน่ากับมาโคคูเรยาประสานงานร่วมกันส่วนจุดที่น่าสนใจคือแดนกลางที่แฟนบอลทัพสิงห์บลูคงอยากเห็นคือการเล่นร่วมกันของเจ้าของอย่างเอ็นโกโลกองเต้และก็เอนโซเฟอร์นันเดสและก็มาเตโอโควาซิชส่วนคู่หน้านะครับใช้บริการของชูเอาเฟลิกกับไคฮาแวร์ตส่วนในรายของปีแอร์เอมเมริกโอบาเมยองยังคงไม่มีชื่อเช่นเคยส่วนฝั่งลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะกับเกมรับเฟอร์จิลฟันได้มีอาการป่วยไร้ชื่อในเกมนี้ทำให้คู่เซนเตอร์ฮาเป็นอิบราฮิมาเกนาเต้จับคู่กับโจเอลมาติปส่วนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับกับแอนดรูโรบาสันถูก drop เป็นเพียงตัวสำรองเกมรุกเจอเกนคล็อปก็เปลี่ยน 2 จาก 3 คนในเกมล่าสุดหันมาใช้บริการของโรเบโตเฟอร์มิโนกับดาวินนูนเยสในการประสานงานร่วมกับดิเอโกโชตารูปเกมที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกเลยครับว่าเจ้าบ้านอย่างเชลซีดูดีกว่าครองบอลเปิดเกมรุกเข้าใส่ได้ชัดเจนมากกว่าส่วนสำคัญของทัพสิงห์บลูนะครับคือการได้เอ็นโกโลกองเต้กลับมาคืนสู่ทีมทำให้แดนกลางครองบอลและเหนือกว่าคู่แข่งพอสมควรส่วนฟูลแบ็กซ้ายขวาทั้งเบนชีวิลกับรีซเจมส์นะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมผิดจากผู้มาเยือนที่แสดงความผิดพลาดออกมาเห็นแบบบ่อยครั้งโดยเฉพาะเกมแดนกลางที่อ่อนยวบลงไปอย่างเห็นได้ชัดทว่าก็ต้องชื่นชมแนวรับของทีมที่ช่วยให้รอดตัวได้หลายครั้งสถิติหลังเกมนะครับบ่งบอกว่าเชลซีดูดีกว่าชัดเจนโอกาสทำประตู 12 ครั้งสัมผัสบอลมากกว่าที่จำนวน 742 ต่อ 719 ส่วนสิ่งที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่านะครับนั่นคือเรื่องของจำนวนการจ่ายบอลรวมไปถึงจังหวะเคลียร์บอลซึ่งภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับมันเลยส่งผลให้ผลออกมาแบ่งแต้มกันไปและแน่นอนแหละครับว่ามันส่งผลต่อความเสียหายของทั้งคู่แบบไม่แตกต่างกันมากโดยเฉพาะการลุ้นพื้นที่ติด top 4ต้องยอมรับว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เชลซีไม่อาจจะคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้นั่นคือความเฉียบขาดและไร้คุณภาพมากพอสมควรในเรื่องของการจบสกอร์ทั้งที่มีโอกาสอยู่หลายครั้งซึ่งนี่แหละครับเป็นจุดที่เป็นปัญหาของพวกเขาในช่วงหลังนั่นคือใช้โอกาสเปลืองไม่อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นประตูได้มันเลยกลายเป็นว่าทำคะแนนหล่นหายไปเยอะพอสมควรเกมนี้พวกเขามีโอกาสทำประตู 12 ครั้งตรงกรอบเพียง 3 มันบ่งบอกเหลือเกินว่ายิงนกตกปลายิงหลุดกรอบกันไปเองทั้งนั้นหรือแม้แต่บางทีนะครับหลุดเดี่ยวไปก็ไม่อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นประตูได้ส่วนเอ็นโกโลกองเต้หลังจากได้รับบาดเจ็บไปนานร้างสนามไปหลายเดือนการกลับมาของเขานะครับช่วยยกระดับแดนกลางของทีมได้อย่างยอดเยี่ยมแม้เกมนี้พี่แกอยู่ในสนามราวๆแค่ 70 นาทีแต่คุณประโยชน์เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความเมื่อวานนี้เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาแบกแดนกลางของทีมให้เหนือกว่าคู่แข่งจังหวะเข้าแท็กเกิลกันเนียนตามากๆสถิติหลังจบเกมกองเต้มีอัตราการเข้าสกัดอยู่ที่ 100% พ่วงด้วยความแม่นยำในการจ่ายบอลอยู่ที่ 52% ชนะในการดวลคู่แข่ง 5 ครั้ง อีกทั้งยังขึ้นมาสร้างโอกาสทำประตูอีก 3 ครั้งด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นบุรุษที่แฟนบอลสิงห์บลูนะครับรอคอยให้กำลังใจอยากให้กลับมาลงสนามอย่างแท้จริง ซึ่งกองเต้เองก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้พรากผลงานดีๆไปจากเขาได้ สิ่งที่ต้องยอมรับคือโอกาสการคั่วลุ้นไปติด1ใน 4 ของเชลซีแหละครับว่าตอนนี้เป็นไปได้ยากจริงๆ แม้ยังคงมีโอกาสให้ได้ลุ้นอยู่ก็ตาม ตอนนี้พวกเขาตามหลังอันดับ 4 อย่างสเปอร์อยู่ 11 คะแนนพร้อมเหลือโปรแกรมลงสนามอีก 9 เกม ซึ่งจากจำนวนดังกล่าวนะครับมีดวลกับไบรตันอาร์เซนอลและก็แมนซิตี้และก็นิวคาสเซิลซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่หนักหน่วงเอาการแต่ทว่าเจอจุดเปลี่ยนดีๆเรียกฟอร์มเก่งเค้นศักยภาพออกมาได้ มันก็ไม่แน่ในการเร่งสปีดของตัวเอง ส่วนลิเวอร์พูลปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ยังคงได้ลุ้น top four อยู่เช่นกันเพราะตามอันดับ 4 อยู่ 7 คะแนน แต่ทว่าที่น่ากังวลคือผลงานตอนนี้ไม่สม่ำเสมอ เจอเกนคล็อปจะสามารถเข็นทีมไปจบพื้นที่ดังกล่าวได้หรือเปล่า แฟนบอลทั้งสองทีมคงต้องลุ้นกันไปแบบเกมต่อเกมในการแย่งชิงโควต้าสำคัญในการลุยฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้าในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้แหละครับ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอิบนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ